ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางมาทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับไม่เด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับสำหรับศูนย์ก็มาศูนย์หนึ่งนะครับในรอบ วี ไอ พี แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ วี ไอ พี ศูนย์แปดเฉพาะกิจนะครับสำหรับหนึ่งก็มาเก้าหนึ่งนะครับในรอบ ปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับแล้วก็มาศูนย์หนึ่งเด้งๆก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดในรูดศูนย์กับเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สอง ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดนะครับสำหรับเจ็ดก็จะมีศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปดนะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับสองศูนย์เจ็ด สองหกเจ็ด เจ็ดหกสองนะครับแปดแปดเจ็ด สี่แปดหนึ่งนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันให้สี่คู่ก็จะมีศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด แปดแปดแล้วก็หกหกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ